ดาวดีสเลมาน
ไปไหนเนี่ย
เด็กใช่ไหมครับ
ไปไหนกันหมดเร็วเข้า
ไปไหนมาเนี่ย ให้กับไอ้เหี้ยนะ
อีอีฮียองซุก <laughs> แหมมึง
ไม่
อีนี่มาสกัดกูสุดเลย
นี่มันอะไรกัน
เออเปล่าครับ
ไอ้มดมันเรื่องอะไรกัน
เล่นจำจี้
เด็กไปไหมอาจารย์จี้
ทำตัวน่ารักเหลือเกิน นี่มันเรื่องอะไรกัน บอกกับพ่อมาสิ
เออ
ทำอย่างนี้ได้ยังไง ดาวดี
ค่ะท่านพ่อ
เจ้ามีตำแหน่งเป็นถึงอะไร
นางห้ามค่ะท่านพ่อ
มาวิ่งไล่กันอย่างนี้น่ะ ถ้ารู้ถึงพระเนตรพระกัน อะไรมันจะเกิดขึ้นสเลมา
ครับ
ฟังให้ดีนะ ดาวดีนี่มีตำแหน่งถึงแม่ห้ามนางหงขององค์หญิงอาเทศยากฎกบินวังตั้งไว้ด้วยว่า ชายใดร่วงละเมิด แต่เนื้อต้องตัว หรือแม้ยืนเจรจาร่วมด้วยกระดานแผ่นเดียวกัน โทษนั้น ถึงโบย และจำคุกสถานเดียวหนักกว่านั้น อาจถึงประหารได้สไลมาน เจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าดาวดีมีตำแหน่งเป็นอะไร
รู้แล้วครับ
เพราะฉะนั้น อย่าให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกเป็นอันขาด ครั้งนี้พ่อจะถือว่าเจ้าไม่รู้ ย่อมไม่ผิด ดาวดี
ค่ะท่านพ่อ
และอีหมาตามเขวียนสามตัวน่ะ ลามากี่วัน
เจ็ดวันค่ะท่านพ่อ
อยู่ได้กี่วัน
สามวันค่ะ
ยังไม่ครบเลย
ไม่ต้องครบ เก็บข้าวของ กลับเข้าวัง วันนี้และเดี๋ยวนี้
เออ
ไป
เหรอพ่อ
สงสัยจะหึงลูก
เออ
กลับ
ท่านพ่อ แต่ว่า ถ้าดาวดีไม่อยู่แล้ว ท่านพ่ออยู่บ้านคนเดียว ท่านพ่อดูแลตัวเองดีๆนะ
ทุกวันนี้ก็กินกับข้าวทำเองทั้งนั้นน่ะรอแม่หลอนก็สี่โมงเย็นนั่นแหละว่าจะเสด็จจากตำหนัก
ไม่ต้องกลัว เขาดูแลตัวเองอยู่แล้ว ว่าแต่ตัวเองเลย ดูแลตัวเองให้ดีนะเขาเป็นห่วง
ท่านพ่ออะกลางค่ำกลางคืนอย่าออกไปไหนนะ ดาวดีเป็นห่วงจ้า
เขาไม่ไปไม่ไปเขาสัญญากลางคืนเขาไปแต่เซเว่นอย่างเดียว
ท่านพ่ออะเสื้อผ้าก็ต้องซักเองนะก็ไม่มีคนซักให้แล้วอ่ะ
เอ๊ะ แหมเสื้อผ้าซักเองนะทำอย่างตัวเองเคยซัก ยายมึงทำให้ทั้งนั้น ไปเซเว่น
ไปไป
อืม
ไปแล้วนะท่านพ่อ
กลับ
พ่อจ๋ากางเกงในกับผ้าถุงอยู่ใต้หมอนพ่ออ่ะ ของหนูอะอย่าลืมเก็บให้หนูนะไปนะพ่อ
คือ
บ๊ายบาย
เอา
คือคือ
เอาอีงามไส้ นี่แกได้กับเมียข้าเลยเหรอเนี่ย
กูเห็น ฝนมันจะตกก็เลยเก็บแล้วซุกๆเอาไว้
หรอ
ไปคืนมัน
เออ
ไม่มีอะไรเนี่ยก็
โอ้โห อายอายอายโอ้โห
ตัวเองเข้าไปในเมืองอ่ะ
เอาคลิปหายได้เฝือ เฝือพ่อ เฝือพ่อ โอ้
พี่หนูห่างมันก็ได้ลูก
อะไรพ่อ
พ่อไม่อยากเป็นหมานะลูกนะ
แกคิดอะไรเนี่ยหนูลูกแกนะเนี่ย
ก็ลูกนั่นแหละบางทีมึงทำแบบนี้มึงก็อืมหรือจะเป็นหมา
พ่อดิ พ่อ
อืม
หนูไม่อยู่อ่ะ อย่าออกไปไหนนะ
อืมอืมอืม
พี่ไม่ออกไปไหนแล้วจ้ะ
เสียงพระเอก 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 เสียงพระเอก
เดี๋ยวไม่เจ
เขาคิดถึงนะ
เขาก็คิดถึงตัวเองเหมือนกันเห็นหน้าด้วย
ไอ้บ้า
มึงใช้ยาที่ฟันอะไรไปทำแบบนี้กับพ่อเขาเนี่ยฮะ
ใช้ดาใช้ดาขี้
ไอ้บอส ใครเอารถส้วมมาล่มแถวนี้
ดากี้หมด
โอ้ยผีบ้วนปากบางทีมึงอะไอ้ที่พายเออ ไม่เป็นไร นี่
อะไรพ่อ
แล้วเรื่องนี้อย่าทำให้มันเกิดขึ้นอีกนะ
มีคำสั่งจากสำนักราชวัง ให้นำทหารใหม่กลับไปรายงานตัวในวังหลวงเป็นการด่วน
อุ้ย
ไป ลาก่อนครับท่านพ่อ
เห็นไหม แกกีดกันพวกข้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวข้าก็ไปเจอกันในเมืองอีกพ่อ
ไอ้สเลมานดาวดี เดี๋ยวเดี๋ยวรอพ่อด้วย